ลองคุยดูนะ
What is it? There are others. It is not but that be, and I believe as such, stay the.
เราจะมีทางได้ตัวแบบเขาไหม
What is it?
เรียกลูกน้องมาสู้อะไรแบบเนี้ย
How are you? I pray that you.
มันตัวไหนวะ
When do we fight? The night could swallow. Don't expect.
อันนี้ เนตรเหล็ก ผลงานดีสุดคือไอ้ตัวนี้แหละ <laughs> แต่ว่าแนวหน้าก็ต้องรับให้นิดนึง เหมือนที่เราพยายามจะรับเมื่อกี้ ถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลอยู่นะฮะ อย่างน้อยก็ล่อตีนได้พอสมควร
Do you need help? Make sure you're ready.
ท่านหญิง มีคนที่ซัมมอนน่ะ เขาเอามาจากไหนวะ
I will see. I can't believe this such is our.
คือต้องได้ไอเทมอะไรก่อนหรือเปล่า ผ่านเฟสหัดเล่นละ ที่เหลือก็ skill play ล้วนๆ ซึ่งเราไม่ค่อยมีด้วยสิ <laughs> มีใครตัวละครโผล่มาอะไรแบบนี้ ใส่ชุดขาวๆ อัญเชิญได้แบบนี้ ตัวไหนวะ
This won't be. We can't know what. So there's fine.
ผู้สะกดรอย
How are you? You wish to know about... I began, but then I did not. I was tossed where I hardly.
ไม่มี อันนี้นักเวทธรรมดามั้ง
I fear we must.
อยู่ไหนวะ ไปเอามาจากไหนวะ ค่าเวลารอดูดิ ปฐพีวิปริตสงบลงแล้ว แล้วยังไง เฮ้ย นี่เหรอ ใช่ไหม ปิง แตะ นอนหนึ่งครั้ง เงาโผล่เลยฮะ ตัวละครใหม่หรือเปล่า ตัวเมื่อกี้นี่แหละไหม อยากได้ เอ๊ะ ไม่ใช่ เขาให้ไปทางนี้ เดินผ่านไม่ได้นะฮะ ต้องโดดไปสินะ ตัวอัญเชิญนะที่เราต้องการนะ อันติเรียกกะโหลกมั้งรู้สึก หรือเรียกตัวอะไรใหญ่ๆไม่รู้ ให้ไปทางไหนว่า นี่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  โอ้โห เดี๋ยว โอ้ย โอ้ มันมีตัวลุม อืม อุ้ยอุ้ยตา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 ย โอ้ บังยับยับเลยฮะ อุ้ยแตก อือหือ เดี๋ยว ชนะยังไงวะ ลุมชัดๆ ต้องเอาตัวแนวหน้ามาสู้นะนี่ <laughs> ตัวแนวหน้าของเรา นี่ ไหวไม่รู้ นี่ไง เอาใหม่ดิ เงามายาฮะ ชนะได้ตัว ดูจากทรงละ ไป บนนี้ ไม่มีอาวุธอะไรเลย เอ้ยชื่อ โอ้ย โอ้ โอ้ย หลบหลบหลบ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยโอ้โห ต้องรออันติก่อนดีกว่าปะวะ เฮ้ย ตัวไหนที่จะเหมาะ ลองท่านหญิงก็ได้ปะ คือมันเปาะอะ แต่ลองดูก็ได้ Burst Damage เอาให้ตายภายในอย่างรวดเร็วอะไรแบบนี้ มันมีเลือดมาให้พอสมควรเลยนะ ปึ๊บ อู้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  เราทันเขาอะ โอ๊ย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  ปึ๊บ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ชิบหาย แสงมารัวๆเลย พลังใสพฤกษาทองด้วย แต่ว่า ก็ดีสุดแล้ว ผิดทาง มันต้องเป็นรูแคบๆนี่ ไปฮะแตะเงามายาฮะไปนอนรอบหนึ่งแล้วมันจะเห็นไอ้ตัวนี้ ส่วนเอาชนะยังไงเนี่ย ไม่รู้ หรือต้องฆ่าลูกน้องก่อนวะ ยามีอยู่ให้สามอัน แต่ไม่แน่ใจว่าฆ่าลูกน้องไปปุ๊บ แอค เบิร์ดไม่พอฮะ หนึ่งสองสามสี่ อืม เอาไงดีวะ ไม่ต้อง ท่านหญิงนี่แหละ แต่ เราจะเอาเงามายามาเป็นพวกฮะ มันคือตัว เรียกอสูรแบบเมื่อกี้แงแง อืม ไม่ขึ้น หรือลองฆ่าลูกน้องก่อน เบา อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เบาแล้ว ตัวที่หนึ่ง ไอ้ที่แรงคือจาก ตัวเขานั่นแหละ เวทบ้าเลยแรงที่พาย แน่ อืม เหลือตัวที่มันกันเวทมันดีๆลองก็ได้นะ กันเวทก็ดื้อๆเลยฮะนี่ บำเพ็ญเพียร เสียเสียความทรงจำ ไปแตะ เลือดน้อยกว่าตัวนั้นอีก เฮ้ยผิด easy เลยทั้งนั้นอะโอ้ยไม่ easy แล้วเอาว่าเคดับลาเฮ้ยจะตายละมันวิ่งใส่เราใหญ่เลยโอ้ยเกือบแล้วรูปปั้นรัตติกาลยังไงดีอันเมื่อกี้เกือบผ่านถ้าใช้อันติได้สักครั้งนั้นมีสิทธิ์เออว่ะทำไมเราไม่รอใช้อันติแล้วเราก็หนีไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง <laughs> แตะแตะแตะแล้วอันติแรงพอที่จะฆ่าเลือดที่เหลืออยู่ด้วยนั่นน่ะงั้นงั้น hit and run ฮะเออว่ะแล้วก็ skill อาร์ สอง เราไม่ได้ใช้สักครั้งเลยไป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 ต้องลองต้องลองอุ้ยอุ้ย ผิดทาง เรียบร้อยตัวที่หนึ่ง โอ้ย ไป ไม่เรียกมาใหม่ใช่ไหม เรียบร้อย โอ้ย โอ้โห เมื่อกี้เกิดเครื่องหลอดอะ มา เปลี่ยนตัวก็ได้วะ รุนแรงแรกรุนแรงตามบัญชา ต้องไปตัวไหนมันถึงจะ ง่ายวันนี้ แพรรี่ อันนี้กัน อันนี้แพรรี่ โอ้ย อึ๊บ อึ๊บ แรง แรงเลย อุ้ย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 เวทเวทเวท เฮ้ย ชิบหาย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  โอ้ โอ้ย พอมันวิ่งใส่แล้ว อีกนิดเดียวใช้อันติได้ รู้แหละตัวนี้แหละ ผิดทาง ไม่ใช่ เออตรงไหนวะ ตรงนี้ ฟ้าบ อ้าวหาย ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ รูไหนเนาะ เกียดนี่รูนี้ คราวนี้แหละ อุ๊ย โอ๊ยโอ๊ย สับ โอ้โอ้โห โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ลูกน้องน่ารำคาญจังวะ แน่ นี่แน่โอ้โห โอเค ยอม เปลี่ยนตัวดีกว่า นี่ลองดูฮะทรชนฮะ เสี้ยวแห่งความทรงจำ ที่มันขึ้นมาพบเสี้ยวแห่งความทรงจำแล้วก็ ขึ้นมาเป็นวิญญาณ เดี๋ยวถ้าตัวนี้ไม่ผ่านก็ ไปเล่นจนกว่าจะผ่านฮะนอกคลิปเลยฮะ ออกออกออก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเวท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  สุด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 แห่งความใกล้เคียง ดูเลือด แลกไปเลยทีเดียว ตัวนี้แหละ ชัดเลยโคตรชัดเลย มัน มันยืนแลกได้ง่ายๆแค่นี้เลย แต่แล้วแต่คนถนัดนะฮะ แต่ผมว่าอันนี้ใกล้โคตร อุ๊ย อุ๊ยถอย เออ หลบโป๊ะ ตายแล้ว ได้แล้วโว้ย เมื่อกี้มันสวนเลยอะ กระทืบพื้นปุ๊บโดนตี
I will have my revenge.
หันไปสวนเปี้ยงตาย สรุปตัวที่ เนี่ยผู้ล้างแค้นนะ ก็ประมาณนี้ ได้ตัวใหม่ ละมั้ง ผู้ล้างแค้น นี่ไง อัญเชิญร่างวิญญาณ ควบคุมวิญญาณนะฮะ แล้วก็ขบวนอมตะ สุดๆ กว่าจะผ่าน ผู้ล้างแค้น สะสมเกต ป้องกันเราไม่ได้ป้องกันอยู่แล้ว เพิ่มพลังโจมตีนี่ก็ไม่ต้องใช้ นี่ฉลาด เป็นเป้า ขนาดป้องกัน แต่พลังชีวิตบวกสาม อยากได้ตรงพลังชีพลังชีวิตบวกสามแหละ เราไม่ต้องป้องกันหรอก ทนทาน โจมตีถึงตาย จิตใจ พลังพิศวง ประมาณนี้ สายเวท ไว้ก่อนนะ ถ้างั้นคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แหละฮะ ได้แหละ